สร้าง วิดีโอ AI ด้วย VEO3 เราสร้างแบบแนวตั้งได้แล้วนะครับ คือคลิปที่เป็นแบบลงใน TikTok Reel เนี่ย คือตอนนี้คุณไม่ต้องไป crop แล้วนะฮะคอยใช้งานมาประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย คือมันทำได้แค่วิดีโอแนวนอนถูกไหมทีนี้เวลาเราใช้เนี่ยวิธีการนะไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ ให้คุณเข้าไปเว็บของตัว VEO3 นะ เข้าไปเสร็จแล้วนะฮะกด New Project อะไรให้เรียบร้อย มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ คุณสามารถทำเป็นวิดีโอแนวตั้งได้ทั้งแบบข้อความเปลี่ยนเป็นวิดีโอเลยก็ได้นะครับ หรือเปลี่ยนจากเฟรมเป็นวิดีโอก็ได้เลยนะครับ เฟรมวิดีโอก็คือการใส่ภาพแล้วเปลี่ยนเป็นวิดีโอนะครับ ทีนี้อันนี้ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ สิ่งที่เราต้องสนใจคือหารูปไอคอนที่มิกเซอร์ทางด้านขวาตรงเหนือช่องแชทนะครับ ซึ่งให้เรากดไปเนี่ยมันจะเด้งอีกหน้าต่างขึ้นมา ตึ้งขึ้นมานะฮะผมแนะนำนะฮะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะให้กดช่องด้านขวานะครับที่ผมกดเนี่ยคุณสามารถเลือกได้เลยครับว่าคุณอยากได้วิดีโอแบบแนวตั้งหรือแนวนอน แค่นี้เองนะฮะคุณก็จะได้คลิปแบบแนวตั้งหรือแนวนอนเอามาใช้แล้วฮะมันเปลืองเครดิตนะครับโดยเฉพาะคนที่ซื้อ Gemini เนี่ยคุณจะได้ 1,000 เครดิตมาใช้ต่อ 1 เดือนนะครับดังนั้นถ้าคุณออกไป 80 เครดิตเนี่ยคุณก็ใช้เครดิตไปแล้ว 1 ใน 10 นะครับคุณก็จะเสียโอกาสไปเลยอย่างดังนั้นเอาแค่ 1 พอนะครับส่วนโมเดลเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ VEO 3 Fast นะครับคุณจะได้ VEO แบบสวยๆแล้วก็มีเสียงพากย์ดีๆนะครับลองไปใช้กันดูนะ แต่ต้องบอกก่อนนะในการใช้ VEO 3 ณตอนนี้นะมันยังต้องเป็น prompt ภาษาอังกฤษหรือคำสั่งภาษาอังกฤษที่ผสมกับภาษาไทยนิดหน่อยนะครับดังนั้นถ้าใครอยากได้โครงสร้างคำสั่งตรงนี้นะครับพิมพ์คำว่า AI คอมเมนต์กันมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับ